สวัสดีพี่เพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับช่องพลังใบไม้ฮะ เช้าๆแบบนี้ครับ นี่พาต้นกระท่อมมาลงดิน2ต้นนะครับ หางก้างก้านแดงครับ มอร์นิ่งทุกคนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้นอน ให้ชมความสวยนะ ชุดนี้เป็นตอกระทุ่มนะครับ วันนี้เป็นต้นที่ลงไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นอาทิตย์ที่แล้ว หางกั้งเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ซื้อมานะครับเขาเรียกว่าไอ้อะไรวะ กั้งก้าวหางแดงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ปลายหางเขาจะออกแดงอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เขาเรียกก้าวหางแดงมั้ง หายากนะครับพันนี้ แต่สวยอยู่นะครับแต่ผมชี้เป้าให้ถ้าใครอยากจะได้นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้แกจะมีหรือเปล่านะเป็นกิ่งตอนนะฮะ ผมซื้อมา ให้นอนลงอยู่แล้ว นี่นะครับระวังให้ดีนะครับใครที่ปลูกลงดินแล้วอะ แบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ จะเป็นหนอนม้วนใบนะครับใบมันจะม้วนลงท่าเนี่ย ไม่หายนะครับต้องตัดทิ้ง แล้วก็หายามาพ่นนะครับ ยาฆ่าแมลง ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับใบขี้เหร่มากเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่เป็นหนักๆแป๊บเดียวนะครับช่วงเวลาแค่วันสองวัน ไม่ได้มาดูแค่วันสองวัน นี่กั้งเหมือนกันครับกั้งก้าวหางแดงฮะ กิ่งตอนนะครับ นี่ครับต้นที่เป็นหนักๆ เห็นไหมครับ เนี่ยใบมันจะม้วนแบบนี้เลยนะ ขนาดผมพ่น หนักแล้วยังเอาไม่ค่อยอยู่ นี่ครับ ม้วนหมดแหละใบเล็กๆน้อยๆเนี่ย โอ้เซ็งมากเลยอะ กำลังสวยเลย นี่ก็กั้งนะครับ ออกมากออกน้อยอยู่ที่ความสมบูรณ์นะครับ โอ้ยเซ็งมากเซ็งมาก นี่นะครับ อ้าว อะไรล่ะเนี่ยพ่นไปเมื่อ กั้งเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ต้นที่อายุดีแล้วหรือว่าต้นที่ แก่ๆนะครับภาษาชาวบ้าน หางเขาจะไม่ค่อยเด่นหรอกครับ เห็นไหม ต้นนี้กั้งก้าเหมือนกันนะครับแต่หางก็เหลืออยู่แค่ฝั่งละ3เองเหลืออยู่ 5-6 หางนะครับ แต่ใบเขาจะแกร่งกรอบเงาสะท้อนแดดมากนะครับแบบนี้กินดีมากนะครับเคี้ยวก็ดีต้มก็ดี ลก นี่เป็นกั้งนะครับกั้งแดงเหมือนกัน อยู่ในป่าหญ้าเลย อ๋อแล้วก็อันนี้ครับ ที่เขาเรียกว่าโรคราสังกะสีนะครับ พิมพ์ใน Shopee ได้นะจะมียาพ่นอยู่นะครับ ส่วนตัวผมเองพ่นแล้วแต่มัน เพิ่งเริ่มจะดีขึ้นนะฮะ ราสังกะสีนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่า กั้งเหมือนกันนะครับแต่พอใบเขาแก่งอ่ะหางเขาจะไม่เด่นเท่าไหร่หรอกครับแล้วใบเขาจะไม่ใหญ่มาก นะครับ อันนี้คือเป็นโรคราสังกะสีนะครับที่เป็นเห็นจุดเนี้ย ผมพ่นไปแล้วนะครับแต่เอาไม่อยู่ เป็นโรคที่มาพร้อมกับหน้าหนาวนะครับ ร้อนๆเสร็จแล้วเจอหนาวเงี้ย จะเป็นน้ำค้างอาจจะเป็นเชื้อราครับ มันจะเป็นจุด เห็นไหมครับ ป้องกันไว้นะครับ ต้นจะได้สวยๆ แล้วนี่ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ไว้ค่อยมากันใหม่คลิปหน้า